ไปเดินแล้วเราสายแล้วปั๊บมัวแต่เข้าห้องน้ำอยู่ เราสายแล้วลูก
Mama kita.
อ๋อไม่สิต้าหรอกบ้านใครก็ไม่รู้ไปนั่งของเขาทำไมล่ะลูก เฮ้ย อ่ะแม่ไปก่อนนะ ไม่วิ่งบนหญ้าไม่วิ่งบนหญ้า ไม่วิ่งบนหญ้า นกลูกโฟเกน
Anka.
ยางอะมือขัดหลังป่านผู้เฒ่าหน่อย
Hello.
เออเฮโดไปทั่ว เอา คุบยัง ข้าแต่มือขัดหลังยาง ยางคือเป็ดหน่อย
Hello.
เออทักทายเฮโดไปทั่ว
Hello.
เฮโดสิลูก เออปั๊บไปดอกีส
Ne
ไปเดิน ดูถนนด้วยไป ออกไปเดินออกไปดูถนนสิ เอาวิ่ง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 ถอยไม่เอาไม่ไปเล่น ไปโรงเรียนเร็วๆ ไปเดิน โอ้ยรถ
King.
ระวังรถ
Okay.
เอ็ดโฟเทียไปวิ่ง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 ที่นี่วิ่งได้เลย วิ่งข้ามไป อันนี้บอกให้แล่นมันบอแล่นได้ไปที่นี่เออไปแล้ววิ่ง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  บอกให้แล่นบอแล่นได้ไปที่นี่นะ ย่างกลางถนนละแม่ลูก
<coughs>
ไปวิ่งไปเปิดประตูให้มาม่าไป ไปเปิดประตูให้แม่ไปลูกไป
โอ
โอเคเหมือนยัง เร็วๆ ไปเดินเปิดประตูให้มาม่า กี่บินโอ้ อ่ะมันหนักอยู่ลูก อันเปิดว่าท่านใดแต่ว่าเพิ่นหูอยู่ว่าตรงวิธีเฮ็ดตรงนี้จังไดอ่ะดึงแรงถึงไหม แน่
<laughs>
อ่ะ โซ่ อ๋อได้ปั๊บฟัง เอาไป เข้าไปลูก อบไหนนะเปิดไม่ได้แล้ว
Hey.
เอาเร็วๆ
Hey. ห้า
ไม่ใช่ อันนั้นของเอลล่า ของปุ๊บปั๊บอยู่ตรงไหน
จ้ะ
เออ ไปไว้ที่ของคนอื่นทำไมล่ะลูก อันนั้นก็รองเท้าของตัวเองเอาไว้ เออโซ่
นี่
อืม
นี่
นะวิธีการเฮ็ดจังไดโอเค บรอ โอ้เก่ง
จ้ะ
โซ่ อ๋อเก่งลูกเก่งปะ
ปั๊บกุยปั๊บกุย ปั๊บกุย。